ยังไงก็อยากให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมกำลังจะพูดถึงคำว่าติดเครื่อง มันคือการที่คนเราเนี่ยเกิดมามีศักยภาพอยู่แล้ว แต่การที่เราพัฒนาศักยภาพให้กลายเป็นความสามารถก็คือคุณสมบัติ คุณลักษณะ นิสัย ฝีมือนะครับ มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ เปลี่ยนศักยภาพให้กลายเป็นขีดความสามารถ เป็นเรื่องดี วิธีการที่ใช้ก็คือคำว่าการติดเครื่องนะครับ การติดเครื่องถ้าเราเข้าใจความหมายและคุณค่าของมัน อย่างการแปลงหลักการก็คือเปลี่ยนจากคนที่ยึดติดหรือเข้าใจแค่หลักการเนี่ยให้เป็นการปฏิบัติก็คือเป็นผู้ที่สามารถปฏิบัติได้นะครับ สิ่งนี้เนี่ยถามว่าผมพูดถึงทำไม คือด้วยสภาพสังคมปัจจุบันนี้นะครับของประเทศไทยก็ดีหรือของโลกก็ดีเนี่ยการที่ทำให้คนเรามีความสุขกับการทำงานและใช้ชีวิต มีความสุขกับการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เอาแบบสบายๆเลยนะครับ ก็คือผมเนี่ยค้นมาตลอดแบบลองผิดลองถูกนะครับ หลักฐานก็ปรากฏอยู่ในวิดีโอนะครับ อย่างวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข 248 แต่วิดีโอนี้เนี่ยผมเกริ่นพอละนะครับ การลองผิดลองถูกหาวิธีการมากมายพอแล้ว แต่ผมกำลังจะมายกตัวอย่างให้เห็นว่าการติดเครื่องที่มันจะได้ผลจริงๆเป็นอย่างไรนะครับ การติดเครื่องที่ได้ผลจริงๆเนี่ยยกตัวอย่างที่ผมทำสำเร็จมาแล้วนะ ก็คือการที่ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันเยอะเกินละ แล้วเริ่มมีคนมาบ่นกับผมว่าใช้เวลาแค่ 3 วัน น้ำหนักเนี่ยขึ้นไป 8 กิโล ผมก็เริ่มได้คิดแล้วว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ผมก็เลยไม่ให้ใครทำกับข้าวให้ผมกินละ ลดอาหาร แต่อาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยผมก็ยังทานอยู่ แต่เมนูเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ที่มันเค็มมันมีคาร์โบไฮเดรตมากไปเนี่ยผมลดมันลงเลยนะครับ แน่นอนมีความหิว แต่เราก็ไม่ได้ทำให้มันถึงขั้นเป็นโรคกระเพาะ ผมลดอาหารเนี่ยนับได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง8 วันอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าลดอาหารอย่างเดียวไม่พอ จะต้องออกกำลังกายด้วย จากนั้นผมก็ทั้งออกกำลังกายและลดอาหารนะ ต่อไปอีก 2 วัน รู้สึกว่าไม่พอ จะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย จากนั้นครับ ไปสักระยะหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าจะต้องมีความสุข มีความสดชื่น คือมีความสุขผ่อนคลายนะครับ ไม่คิดมากด้วย ไม่กังวลมากด้วย ก็คือการทำสมาธิ การมีสติลมหายใจนี่แหละ กับการที่สามารถหยุดการคิดได้นะครับ ผมทำนะครับ ทั้งหมดเนี่ย นับการลดอาหารได้ 14 วัน นับการที่ไปออกกำลังกายด้วยเนี่ยได้ 8 วัน นับการที่ไปนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอได้ 6 วัน และ ไอ้ที่แบบว่ามีสติลมหายใจผ่อนคลายสบายโล่งอะไรเนี่ย มีความสดชื่นแจ่มใสในตนเองเนี่ย ได้แค่คืนเดียว พอเช้าวันต่อมานะครับ มันเป็นประสบการณ์ของการที่เรารู้สึกหิวรู้สึกมีความหิวมีความกระหายมีความกระชุ่มกระชวย อายุ40กว่าเนี่ย รู้สึกเหมือนคนอายุ14 15มันอาจจะพูดเกินไปก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่คนที่ไปสร้างกระบวนการ ของการที่ร่างกายเนี่ยจากที่มันเคยคึกคัก กับการแปลงอาหารส่วนเกินให้กลายเป็นไขมัน แต่มันย้อนกลับ มันเป็นกระบวนการเดียวกันนั่นแหละแต่มันย้อนกลับก็คือแปลงไขมันให้กลายเป็นพลังงาน นะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับกระบวนการที่เราจะติดเครื่อง แต่เดิมของผมก็คือกินอาหารให้เยอะเข้าไว้ใช้ชีวิตแบบกินดึก นอนนะครับแล้วก็แบบ ไม่ค่อยนอนอ่ะไม่อยากนอนก็ไม่นอนนะครับ ก็ มันก็ต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าที่ร่างกายของผมในสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ย เราไม่กินยังอ้วนเลยนะครับนั่นแหละนะครับแต่มันเป็นการสร้างได้ไง ผมสามารถติดเครื่องกระบวนการของร่างกายได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าการติดเครื่องมันมีหลายอย่างอย่างเช่นที่ผมเคยได้ยินคนนะครับว่า ทุกเช้าเนี่ย เขาจะตื่นมาตอนเช้าแล้วก็จะมาดูตนเองหน้ากระจก อาจจะรู้สึกดีกับตนเองอาจจะขอบคุณตนเองนะครับอาจจะดูร่างกายตนเองนะครับดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราสามารถที่จะรักตนเองรู้สึกดีกับตนเองสร้างความเชื่อมั่น หรือสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตเราเห็นหน้าตนเองในกระจกอย่างชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันทำได้หมด นะครับ เราสามคนที่ทำแบบนั้นบ่อยๆเนี่ย มันเหมือนกับ การฝึกดูภายในฝึกดูตนเอง กับคนที่ไม่เคยดูตนเองเลยไม่เคยสนใจใส่ใจตนเองแต่ไปสนใจใส่ใจเรื่องคนอื่นสนใจใส่ใจละคร สนใจใส่ใจเกมที่เล่นอยู่นะครับ แต่คนที่มาสนใจใส่ใจร่างกายและจิตใจของตน สนใจใส่ใจงานที่ตนเองทำ นะครับไปถึงจุดหนึ่ง มันจะเกิดการติดเครื่องนะครับมันเหมือนกับที่ผมบอกว่า ถ้าผมใช้หลักตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต อยู่เป็นประจำ การที่ผมไปตั้งตนก็คือมุทราลิ้น คอคางไหล่หลังท้องทวารนะครับ มุทราคือการ ไปค้นในอินเทอร์เน็ตได้นะครับทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ก็เราใช้อยู่บ่อยๆไปถึงจุดหนึ่งมันจะติดเครื่อง อะไรบางอย่างได้เองแปลว่าอะไรครับหัวใจสำคัญของก็คือเราไปติดเครื่องอะไรล่ะ ติดเครื่องการกินอาหารให้ดีติดเครื่องการพัฒนาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดี มันเหมือนกับกลุ่มคนเนี่ยมาคุยกัน เราจะติดเครื่องอะไร1 2 3เพื่อให้กลายเป็น กิจการหรือเป็นกลุ่มเป็นชมรม ร่วมกันของพวกเรานะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมกะคุยแบบสบายๆนะแต่ ในใจหนึ่งก็คิดว่าทุกคนสามารถไปลองได้นะครับแนวคิดนี้เนี่ยอยากให้คิดแบบว่าจริงๆแล้วมันไปติดเครื่องได้ถ้าย้อนกลับไปนะครับคือผมไปเปลี่ยน ชื่อวิดีโอหมายเลข243เนี่ยซึ่งถ้าใครไปดูที่ส่วนเพิ่มเติมของมันเนี่ย ก็จะสามารถดู playlist นี้ชื่อว่า playlist ปลดล็อกชีวิตนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์วิดีโอ243ก็ชื่อตามวิดีโอนี้แหละนะครับผมก็จะพิมพ์ชื่อเดียวกันนะครับ การติดเครื่องครั้งนี้เพื่อสร้างรางวัลที่ยั่งยืนให้กับชีวิตชีวิตคนเรามี ครูบาอาจารย์บอกว่าการที่จะเกิดเป็นคนนี้ยากนักแต่การที่เราเกิดเป็นคนแล้วเรายังมีความเศร้าหมองเรายังติดอยู่ในนิวรณ์ติดอยู่ในกิเลสตัณหาราคะอุปาทานเงินเอาหน้ากินกามเกียรติโลภโกรธหลง พวกนี้นะครับ มันเป็นปัจจัยให้เราไปสู่ความเสื่อม แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราตายไปเราอาจจะเกิดในภพภูมิ ที่ด้อยกว่าที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ก็ได้อะไรประมาณนั้น แต่การที่เราไปติดเครื่องสิ่งดีๆให้กับตนเอง ยกตัวอย่างอย่างที่ผมบอกว่าเวลาผมเดินเนี่ยผมจะมีสติในลมหายใจพร้อมกับมีสติ ในการที่จะควบคุมเอ็นและกล้ามเนื้อที่มันดูแล ข้อเท้าดูแลข้อเข่าดูแลแกนกลางของร่างกายนะครับ แกนกลางของร่างกายคือมีปัญหากับคำควบกล้ำ นิดหน่อยนะครับก็ให้อภัยกันไปนะครับก็ควบคุมมันสติของผมก็จะ มีพลัง มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันต้องคุมถูกไหมเวลาเราเดินดูหายใจดูมันด้วยกล้ามเนื้อก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้น ร่างกายก็จะไม่มีปัญหาในแกนกลางในการขยับนะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้คืออะไรครับคำว่าการติดเครื่องเนี่ยอยากให้ไปจุดที่หนึ่งก็คือไปเคยกับการติดเครื่องแบบทั่วๆไป การแปรงฟันที่ดีทำยังไงการล้างมือที่ดีทำยังไง การที่เราเวลาก่อนทานข้าวเนี่ยแน่นอนผมก็เผลอนะ ด้วยธรรมชาติของสังคมเราก็จะไม่มีการขอบคุณก่อนกินข้าวแต่เท่าที่จะระลึกได้ ขณะที่ทานไปผมก็ขอบคุณไปด้วยก็มี นะครับมันหมายถึงการที่เราให้อภัยคนอื่นได้ง่ายเราขออโหสิกรรมได้ง่ายเราขอบคุณได้ง่ายๆนะครับ การที่เราทำง่ายๆทำบ่อยๆมันก็จะสร้างคุณค่าให้กับตนเองในเรื่องของการที่เราขอบคุณสำนึกบุญคุณนะครับ การติดเครื่องเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะไปอ่านหนังสือเนี่ย คนที่ไม่เคยติดเครื่องการอ่านหนังสือมาก่อนนะ อาจจะ ต้องอ่านหนังสือหลายๆครั้ง ต้องเติมอารมณ์ความรู้สึกที่ดี ต้องเติมเทคนิคที่ดีเข้าไปในการอ่าน แต่คนที่อ่านบ่อยๆ พยายามติดเครื่องบ่อยๆ เมื่อไปติดเครื่องการอ่านหนังสือที่ดีได้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับตนเอง ผมถึงเสนอว่า เป็นความฝันนะครับในการตั้งทีม พวกเราที่กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ แล้วเรามาติดเครื่องอย่างติดเครื่องการที่เราเชียร์กัน แล้วสร้างสรรค์สิ่งที่ดี จากการที่มีคนปิ๊งไอเดียด้านต่างๆมา อย่างเช่นเฮ้ยฉันคิดว่าเราทำสบู่ดีกว่า ฉันคิดว่าเราสร้างการเกษตรที่ดี สร้างแนวคิดที่ดีแล้วเสนอขายดีกว่านะครับ การที่ทำไปคนเดียวเนี่ย คนที่ปิ๊งไอเดียทำไปคนเดียวอาจจะลำบาก แต่ทีมงาน ที่ต่างคนเนี่ยต่างเคยไปติดเครื่องแบบเล่นๆมานะครับ เคยติดเครื่องแบบทั่วๆไปมาการเดินการใช้ชีวิตปกติเนี่ย อะไรก็ติดเครื่องไปหมด ประโยคนี้คืออะไรครับ ฝั่งที่สร้างการเคยเนี่ยคือ ตอนนี้เราจะติดเครื่องอะไรอย่างไรดี นะครับ เราจะเดินอยู่แล้วเราจะติดเครื่องการเดินได้อย่างไร เราจะคุยกันอยู่แล้ว เราจะติดเครื่องการคุยที่ดีได้อย่างไร อย่างหน่วยงานนี้เนี่ย ถ้าทำงานทั่วๆไปอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอะไรบ้าง แต่เรารู้ว่า ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ อ๋อ ถ้าเราติดเครื่อง ผังงานทีมงานได้ดีแล้ว ในอนาคตบางคนอาจจะเป็นผังพิเศษทีมพิเศษ อาจจะเป็นผังพัฒนาทีมพัฒนา หน่วยงานเราจะยกระดับพัฒนาได้ดีมากๆนะครับ ที่ผมพูดนี้คืออะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ย เนื้อหาในวิดีโอหมายเลขต่างๆ สามารถนำมาดึงเพื่อออกแบบการติดเครื่องหรือการเคยติดเครื่อง ได้อยู่แล้วนะครับ ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึง การที่เคยติดเครื่องแบบทั่วๆไป กับการติดเครื่องสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่มันทรงพลังที่มันดีจริงๆ การเข้าถึงขุมพลังและคุณค่าร่วมกันจริงๆ กลายเป็นชุมชนพลังดี กลายเป็น โครงข่ายพลังดีจริงๆนะครับ ก็ ถ้าขอร้องได้ก็คือผมหวังพึ่งพานะครับ การที่ ประเทศไทยของเรา พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ จะมาเข้าถึงความหมายของการเคยติดเครื่องและร่วมกันติดเครื่องในสิ่งที่มันจะดี เป็นผลที่แบบ พัฒนาร่างกายและจิตใจเข้าถึงวิทยาการเข้าถึงภูมิปัญญาที่ดีในการติดเครื่องเข้าถึง smart home smart farm นะครับเข้าถึงระบบครบวงจรที่จะสร้างสรรค์ชีวิตที่ดี มันคืออะไรครับ โลกเมื่อสมัยก่อนเนี่ย คนเราไม่ได้ซื้อน้ำดื่มนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยน้ำดื่มส่วนใหญ่เราต้องซื้อ เพราะว่ามนุษย์เนี่ย ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ในอนาคตนะครับอากาศเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่มีปัญหาก็ได้ แต่การที่เกิดชุมชนพลังดี ทีมที่ ไปเข้าถึงขุมพลังของการติดเครื่อง เรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้นึกถึงนะครับ ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เวลารบเนี่ย คนก็จะไปตีดาบดีๆเลย ยุคหนึ่งก็จะเป็นธนู ยุคหนึ่งก็จะเป็นปืน ยุคนี้นะครับ คนที่เข้าถึงการควบคุมการใช้งาน การสกัดกั้น โดรนหรือหุ่นยนต์เนี่ย โดรนก็คือเครื่องบินไอ้ไร้คนขับ ที่มันเป็นเล็กๆนะครับ ก็คือโดรนนั่นแหละนะครับ รวมถึงหุ่นยนต์ขนาดเล็ก ใครเข้าถึงการผลิตที่แบบเป็นสายพานการผลิตที่คล่องๆนะครับ การควบคุมโดรนได้ดี การสกัดกั้นโดรนได้ดีเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เปรียบในการรบในการสู้รบอย่างมาก ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ วิธีการเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งการติดเครื่องนี้เนี่ย ผมฝันหวานจริงๆนะว่า คือคำว่าติดเครื่องเนี่ย เราสามารถไปติดเครื่องได้ทุกอย่าง นึกภาพครับ ครอบครัวที่ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆผมก็บอกว่าครอบครัวที่มากำหนดว่า สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน เช่น เราจะมาทำความสะอาดห้องนี้ร่วมกัน เราจะมาร่วมกันทำกับข้าวกิน เราจะมาร่วมกันพัฒนาขนมหรือทำขนมร่วมกันน่ะตามสูตรนะครับ เปิดสูตร แล้วก็อบขนมทานร่วมกัน หรือเราจะมาพัฒนาการหาเงินร่วมกัน ไปเข้าหลักของมุมมองวิสัยทัศน์ ทัศนคตินะครับ ปลูกให้กับทุกคนในครอบครัวร่วมกัน แปลว่าอะไรครับ คุณสมบัติในการหาเงินในการทำกับข้าวในการทำกิจกรรมก็มี คุณสมบัติในการออกแบบและร่วมกันทำ รับฟังกันก็มี แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง ตัวเราเนี่ยตอนนี้ก็ติดเครื่องได้ ครอบครัวชุมชนก็ติดเครื่องได้ หน่วยงานก็ติดเครื่องได้ ประเทศไทยก็ติดเครื่องได้ โลกใบนี้ก็ติดเครื่องได้ ซึ่งวิธีการผมบอกไว้หมดแล้ว ผมเพิ่งมาเจอนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่มีครูสอน อยู่ดีๆมันก็ คือผมก็เขียนคำว่าติดเครื่องไว้นานแล้วแหละ แต่ สิ่งที่ทำให้ทำได้ง่ายจริงๆก็คือ การที่เราไปติดเครื่องจริงๆ แปลว่าอะไรครับ เราไปติดเครื่องสิ่งที่เป็นคุณค่า การรักตนเอง ความเชื่อมั่น ศรัทธา การให้ความสำคัญ การรู้จุดสำคัญ การจับจุดได้ของชีวิต อันนี้ก็เป็นการติดเครื่องอีกแบบหนึ่ง แต่การที่เราไปติดเครื่อง ห้องทำงานของเรา สถานีในการทำงานร่วมกันของพวกเรา สิ่งต่างๆในชุมชน องคาพยพของชุมชน จักระกลไก เครื่องมือ ในกลุ่มในชุมชนของเราได้ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแปลว่าอะไรครับ คุณค่ารูปธรรมนะครับ ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ เป็นเครื่องมือ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็น ซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ สิ่งที่เป็นรูปธรรม เป็นนามธรรมก่อน จากนั้นเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมก็คือฮาร์ดแวร์ สิ่งที่มันจับต้องได้เป็นเครื่องมือ เป็นกลไก เป็นโครงสร้าง นะครับ เราก็ไปติดเครื่องมันได้ ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ นามธรรมและรูปธรรม ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เราติดเครื่องได้หมด ผมไม่ได้เก่งครับ แต่คนที่จะมาเล่น จะว่าผมบ้าก็ได้ อย่างบางคนเจอหน้า เอ้ย เขาคิดแปลกๆ เขาคิดบ้าๆ แต่ เราอาจจะคุยกันไม่เก่งก็ได้ คุยกันไม่รู้เรื่องก็ได้ เราอาจจะไม่เคยในทักษะที่นึกอะไรดีๆออกแล้วมาจด แล้วออกแบบแล้วไปทำ ทำเสร็จแล้วมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันถึงให้มันดียิ่งขึ้น แปลว่าอะไรครับ เราจะทำกับข้าวให้อร่อย หยิบอะไรมาใส่มั่วๆไปหมด มันอาจจะไม่อร่อย แต่การที่เราไปคัดสรรไปล้างไปปรุง วัตถุดิบให้ได้ดีแล้วนะครับ แล้วนำวัตถุดิบที่ ผ่านการคัดสรรเติมแต่งปรุงมาเป็นอย่างดีเนี่ยนำมาประกอบมาปรุงเป็นอาหารเนี่ย มันก็จะเป็นอาหารชั้นเลิศได้ ชีวิตชั้นเลิศ ชีวิตร่วมกันชั้นเลิศ ตัวผมชั้นเลิศ พวกเราแต่ละคนชั้นเลิศ คู่รักชั้นเลิศ ครอบครัวชุมชนสังคมหน่วยงานชั้นเลิศ เราก็ปรุงได้ แต่การที่เราจะ ปรุงได้ง่ายเลยครับ เติมคำว่า ไปให้ถึงจุดที่มันติดเครื่อง แล้วติดเครื่องให้ถึงรางวัล ที่ยั่งยืนของพวกเรา โอ้โห เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอ ขอบคุณจริงนะครับสำหรับพวกเราที่แบบ ลองสักตั้งหนึ่ง บอกต่อวิดีโอนี้ให้ องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ย ไปประกอบกับการออกแบบที่มันสำคัญจริงๆของพวกเราทั่วไทย ขอความกรุณานะครับ ขอความกรุณาจริง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ